มีงาน น้องก็คืออย่างนี้มันจะตกแตกเข้าใจปะ แต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าขามันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ขาเหรอ
เนี่ยเอาแต่หารูมันไม่เจออ่ะ อันไหนน็อตไปไหนแล้ววะ
น็อต
อันเนี้ยค่ะ
ไปดูได้เนาะทีวีดูได้เนาะ
ดูได้เลยเพราะว่าเสียบปุ๊บเข้าได้เลยอ่ะ แล้วก็อินเทอร์เน็ตเข้ามือถือง่าย จบช่างมาเหรอถึงทำเป็นทุกอย่าง ต้องจบหรือว่าเขาบังคับให้หรือว่าเราต้องทำเป็นอยู่แล้วเนาะ
มันอยู่ที่ประสบการณ์
เพื่อคอยช่วยเหลือลูกบ้าน
บางทีก็มัน
พี่ขอสแกนให้200นะค่าจ้างอย่าคิดว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะขอสแกนนะคะ
อยู่ที่ โอ้
เพราะว่าพี่เป็นคนชอบใช้เงินตัดสินปัญหาเพราะว่าเราทำเองอะไรไม่ค่อยได้เลยอ่ะ แล้วรูนี้เขามีไว้ทำไมอ่ะ เอาไว้สอดสายเหรอ
ใช่มัน แบบว่าสาย
อ๋อ
เครื่องเล่นอะไรประมาณเนี้ย ก็อยู่ข้างล่างอะ
โอ้ยไม่น่าละร้อนเปิดแอร์ตัวเดียว ปกติกินเหล้ากินเบียร์ปะ กินก็ยังวัยรุ่นอยู่เนาะมีเมียมีลูกยัง
มีแล้ว มีแล้ว
เลิศเป็นเด็กใต้เด็กอีสานเนี่ย
เด็กเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ โอ้ดูเขาทำง่ายมากเลยทุกคนเลิศ แล้วมันจะวางวันนี้ได้ไหมวะได้เลยเนาะ
ได้
ทำงานที่นี่นานแล้วเหรอคะ
เพิ่งเข้ามาอยู่
เหรอแต่ว่าปกติก็ทำงานคอนโดอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
ใช่
โอเค แล้วภรรยาทำงานที่เดียวกันปะหรือว่าอยู่บ้านเลี้ยงลูก
ชอบทำโรงงาน
อ๋อ แต่พักอยู่ด้วยกันไหมคะ
อยู่ด้วยกันครับ
เหรอ
อยู่ด้วยกันก็ตีกันทุกวัน
โอ้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละผัวกับเมียเนาะมันก็ต้อง
แต่โดยส่วนมากมัน
ลิ้นกับฟันมันก็ต้องกระทบกันบ้างแหละแล้วน้องเป็นคนไม่เจ้าชู้เจ้าชู้หรือเปล่าล่ะกินเหล้าเมายาทะเลทลายไหมถ้าไม่ก็โอเคแหละ
ไม่ได้ด่าหรอกแค่ บ่นกัน
อืมอยู่กันมากี่ปีแล้วล่ะ
นิดๆหน่อยๆ5 ปี
5 ปีโห โอ้ยก็นานแล้วเนาะ
เกลียดเปลี่ยนไปเรื่อยๆทีแรกผมก็เจ้าชู้
เมื่อก่อนเป็นผู้ชายเพย์บอย
อืม
เลิศ
แบบ
คบหลายคนมันก็เหนื่อยเนาะแต่น้องหน้าตาดีนะรู้ตัวปะ
เออ แต่มันก็
เมื่อก่อนคงหล่อมากเลยเนาะตอนเป็นวัยรุ่นน่ะ
ครับขอบคุณครับ คิดก็เบื่อไงเบื่อ
โอ้ยเพิ่งเบื่อเลยเรื่องเซ็กเป็นเรื่องธรรมชาติผู้ชายมันก็ต้องมีหิวโหยบ้างแหละเดี๋ยวขอโอนตังค์ก่อน
เริ่ม อันนั้นไม่เบื่อหรอกแต่
อ๋อเรื่องเซ็กไม่เบื่อ
เบื่อคนน่ะ
<laughs> 5 ปีแล้วเราทำใจเราเลือกแล้วค่ะ
เบื่อการเริ่มต้นใหม่ ขนาดหน้าพี่ยังคุ้นๆนะเนี่ย
จริงเหรอ
เหมือนเคยเห็น
ไม่เคยหรอกพี่ไม่เคยเห็นน้องแต่พี่ชอบน้องนะพี่เห็นน้องนั่งอยู่ในเคาน์เตอร์วันแรกที่พี่เห็นว่าทำไมคนนี้หล่อจังเลยวะอย่างเงี้ยพี่ถึงต้องถามไงว่ามีเมียหรือยังเพราะถ้ามีเมียแล้วพี่จะแม่นี้แต่ถ้าไม่มีเมียพี่จะแรดใส่สุดฤทธิ์
ไม่เคยเห็นใน
เผลอๆไม่ได้ออกไปจากห้องเนี้ยเดี๋ยวขอโอนเงินให้น้องก่อนนะคะทุกคนเพชรลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะที่พี่คือคุณเพราะว่าพี่